สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสอนสวรรค์อินวัฒนาค่ะ รับหน้าที่ดูแลรับผิดชอบผู้พิการค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่านนะคะ ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัยค่ะ เป็นหน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมินะคะ ที่ได้มาตรฐานให้บริการสุขภาพแบบองค์รวมค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่านนะคะ มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด 8 ท่านค่ะ ค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่นะคะ 1. นายคมสันดีจูนะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่านค่ะ 2. นางสาวแสงเดือนกินหล่อนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ 3. นางบัวหลวงสดใส พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ 4. นางสาวทิวาพรศรีพระจันทร์ จ้างเหมาบริการงานธุรการ 5. นางสาววีนาบุญเม่น จ้างเหมาบริการงานสาธารณสุข 6. นางสาวประสานจันทร จ้างเหมาบริการงานบริการ 7. พี่ทองย้อยมั่นเหมาะ ผู้พิการ ปฏิบัติหน้าที่พนักงานบริการ 8 และดิฉันนางสาวสอนสวรรค์อินวัฒนาสำหรับจุดเด่นและจุดพัฒนาของพี่ทองย้อยมั่นเหมาะนะคะ จากที่พี่ทองย้อยมั่นเหมาะนะคะ ได้ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่านนะคะ จะสังเกตได้เลยนะคะ จากที่พี่ทองย้อยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ สื่อสารไม่มั่นใจนะคะ หลังจากที่ได้ปฏิบัติงานนะคะทำให้พี่ทองย้อยนะคะ กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นค่ะ กล้าติดต่อสื่อสารประสานงานกับผู้อื่นนะคะ และที่สำคัญยังมีความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ได้นะคะ เข้ากับคนในสังคมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ และจุดพัฒนาอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่เห็นได้ชัดค่ะ พี่ทองย้อยนะคะ มีความรู้ในการใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ ในการคัดกรองคนไข้เบื้องต้นนะคะ และยังสามารถช่วยเจ้าหน้าที่คีย์ข้อมูลได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จะสังเกตได้เลยนะคะ ว่ามีความชำนาญทางด้านคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับการมีคนพิการนะคะที่ปฏิบัติงานในองค์กรนะคะ หลังจากที่มีพี่ย้อยนะคะ มาปฏิบัติงานในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่านนะคะทำให้องค์กรนะคะสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วนะคะ และคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยลดภาระงานเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วที่สำคัญเลยทำให้องค์กรนะคะ ประสานงานกับคนไข้ในชุมชนได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าพี่ย้อยเป็นคนในชุมชนนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้สถานที่ทำงานนะคะ สะอาดพร้อมให้บริการคนไข้ตลอดเวลาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันทองย้อยมั่นเหมาะ พิการด้านการเคลื่อนไหวมาตรา 35 ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัยค่ะ บริษัทว่าจ้างเปาโลเมดิกจำกัด ก็ช่วงเช้าก็จะมีหน้าที่เช็ดโต๊ะเก้าอี้และหน้าคอมพิวเตอร์ให้คุณหมอทุกๆท่าน และเช็ดทำความสะอาดเครื่องมือทางการแพทย์ทุกๆชนิด จะทำเป็นประจำทุกๆเช้าค่ะ และกวาดพื้นถูพื้น จากนั้นก็วัดความดันชั่งน้ำหนักให้ผู้ป่วยทั่วไป และนำบัตรประชาชนของผู้เข้ารับบริการมาออเทน และเช็คประวัติการรักษาค่ะ แล้วก็ใส่ยาเตรียมไว้ให้คุณหมอจ่ายให้ผู้ป่วยค่ะ ช่วงบ่ายก็จะมีออกนอกพื้นที่กับคุณหมอ เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง และคอยวัดความดันให้ผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุค่ะ และออกหน่วยตรวจสุขภาพเด็กๆที่โรงเรียน ตรวจตา ตรวจฟัน ตรวจเล็บ และตรวจผมค่ะ และช่วงหน้าฝนก็จะออกรณรงค์ลูกน้ำยุงลาย คว่ำภาชนะที่มีน้ำขัง และแจกทรายอะเบทและพ่นหมอกควันให้ยุงให้กับประชาชนค่ะ ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ ดิฉันชอบโครงการนี้มากๆเลยค่ะ ทำให้ดิฉันและครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น ทำให้ควบคุมอาหารได้ดี ลดหวานมันเค็ม และไม่มีโรคประจำตัวเลยค่ะ ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการโมเดลวันละ 10 บาท การส่งเสริมโมเดลวันละ 10 บาท เพื่อจะได้นำเงินอีกส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือผู้พิการด้วยกัน ได้มีงานทำใกล้ๆบ้านเหมือนดิฉันค่ะ ด้านพัฒนาการสังคม ข้าพเจ้าได้เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุ ได้เอาแพมเพิร์สและอุปกรณ์การช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุและผู้พิการไปให้ค่ะ อนาคตข้าพเจ้าอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ จะได้ช่วยงานแบ่งเบาภาระหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ได้บ้างค่ะ และช่วงเย็นก็จะมีกวาดพื้นถูพื้นและเช็ดกระจก นำผ้าเช็ดมือไปซักให้คุณหมอ และก็ล้างห้องน้ำค่ะ รดน้ำต้นไม้ ข้าพเจ้ามีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมปฏิบัติงานกับหมู่คณะคุณหมอทุกๆท่าน คุณหมอเขาก็ใจดีและเป็นกันเอง คอยให้คำปรึกษาได้ดีมากเลยค่ะ ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ 90 วันมหัศจรรย์ ดิฉันชอบโครงการนี้มากมากเลยค่ะ ทำให้ดิฉันและครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรง ทำให้ควบคุมน้ำหนัก และก็ควบคุมอาหารได้ดี ลดหวานมันเค็ม และไม่มีโรคประจำตัวเลยค่ะ การออม ข้าพเจ้าออมด้วยการหยอดกระปุกค่ะ จะออมไว้ใช้ยามฉุกเฉินเวลาจำเป็นจริงๆค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการโมเดลวันละ 10 บาทนะคะดิฉันนะคะในนามของผู้ดูแลผู้พิการพี่ทองย้อยมั่นเหมาะนะคะถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะช่วยให้ผู้พิการนะคะสามารถมีงานทำใกล้บ้านค่ะแล้วช่วยพัฒนาศักยภาพของผู้พิการนะคะ ให้สามารถช่วยเหลือสังคมได้อย่างครบถ้วนค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ ช่วยพัฒนาความรู้นะคะ และการทำงานของผู้พิการนะคะ ได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ช่วยต่อยอดให้ผู้พิการท่านอื่นๆนะคะ สามารถมีงานทำเหมือนพี่ทองย้อยมั่นเหมาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางการพัฒนาผู้พิการในอนาคตของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่านนะคะ ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่านค่ะ จะพัฒนาผู้พิการนะคะ ให้มีความรู้ความสามารถทางด้านการใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ สามารถใช้โปรแกรมทางด้านสาธารณสุขได้อย่างครบถ้วนค่ะ สามารถคีย์ข้อมูลได้นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ จะพัฒนาในส่วนของการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ ที่จะเผยแผ่ความรู้ทางด้านสุขภาพนะคะ ผ่านทางระบบออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ดิฉันและครอบครัวต้องขอขอบพระคุณบริษัทเปาโรเมดิกที่ว่าจ้างและทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้โอกาสผู้พิการอย่างข้าพเจ้าได้ทำงานใกล้ๆบ้านทำให้มีรายได้ไปเลี้ยงดูครอบครัวและทำให้ดิฉันไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคมค่ะขอบคุณค่ะ
ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่านนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ บริษัทเปาโรเมดิกจำกัดนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนงบประมาณในการจ้างงานคนพิการในครั้งนี้ค่ะ ที่ช่วยมอบโอกาสให้ผู้พิการนะคะ สามารถมีงานทำมีรายได้ช่วยเหลือครอบครัวนะคะ และยังช่วยแบ่งเบาภาระงานของเจ้าหน้าที่นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ยังสามารถดึงศักยภาพของผู้พิการนะคะ มาพัฒนาสังคมและช่วยเหลือผู้อื่นได้ในสังคมด้วยค่ะ แล้วก็ยังสามารถช่วยเหลือแล้วก็เผยแผ่ความรู้ต่างๆนะคะ ให้กับคนในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านด่าน และพี่ทองย้อยผู้พิการ นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ